Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการสมัครกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรามีผู้เข้าสมัครนั้นมาร่วมออกรายการกับเรานะคะ วันนี้อยู่กับหมวยและพิธีกรอีกหนึ่งท่านคุณก้องจาก Super Trader Thailand ค่ะ
ครับ ครับผมคุณหมวย ผู้สมัครในซีซั่น2เนี่ย
ค่ะ
มีผู้สมัครที่น่าสนใจเยอะ คราวนี้เราก็จะคัดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเฮ้ยจริง
ค่ะ
ๆ แล้วทุกอาชีพทุกการลงทุนเนี่ยสามารถมาสมัคร Super Trader ในซีซั่น2ได้
ค่ะ
ครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับคุณบีครับรัชชานันท์ครับผมสวัสดีครับคุณบี
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ ต้องถามถึงอาชีพก่อนเลยนะ
ให้
ค่ะ
คะว่าทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับผม
ปัจจุบันนะคะบีก็จะทำพิธีกรค่ะ
ครับ
ค่ะที่ไหนคะพิธีกร
ค่ะแล้วก็ พิธีกรนะคะ ตอนนี้ก็จะมีที่ช่อง Gen Z ค่ะ แล้วก็ช่อง
ค่ะ
The Living Show นะคะ
อ
อ
ค่ะ แล้วก็จะ
ืม
่า
มีเพิ่งจะทำของ Prop Tomorrow ค่ะ ในสังกัด
ครับ
Stock Tomorrow เกี่ยวกับอสังหา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
e Toyota Club
ค่ะ
ใช่ค่ะ
e Toyota ครับ
ใช่ค่ะของ
ค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนงานของเรามันเกี่ยวข้องกับการลงทุนยังไงครับคุณบี
Toyota ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย
อืม
เหรอครับทำไมถึงสนใจการลงทุนฮะในหุ้น
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ คือจริงๆแล้วเป็นคนที่สนใจเรื่องการลงทุนตั้งแต่เราเด็กๆเด็กๆเลย
ครับ
ตั้งแต่จำความได้ก็ประถม6
ค่ะ อืม
เราสนใจว่าเราอยากซื้อทองเราอยากซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเราเด็กไง
อืมครับครับ
แล้วคือการที่เราจะอยากมีที่ดินอะไรเงี้ยรู้สึกต้องใช้เงินเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอเราเริ่มโตขึ้นอ่ะเราเห็นรายการของช่องช่องหนึ่งรายการเกี่ยวกับหุ้นตลอด1ชั่วโมงเราก็เลยนั่งดูทุกวันทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจอ่ะ
อืม ครับ
รู้แต่ว่าเราต้องมีเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้
ก็เลยพอ
อืม
เริ่มลงทุน
มีก้อนหนึ่งก็เลยเริ่มค่อยๆเริ่มค่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เริ่มลงทุนหุ้นหรือยังคะ
เริ่มแล้วค่ะเริ่มมา
ค่ะ เริ่มมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะประมาณ4ปี
4 ปี
4 ตั้งแต่เรียนอยู่ปี3ค่ะประมาณ
อืม
ค่ะแล้ว
4 ปี
ครับผม
performance เป็นยังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็คิดว่าอยู่รอดคิดว่ารู้แล้วว่าตัวเองอ่ะคือลงทุนในตลาดหุ้นในแนวไหน
ค่ะ อื
อ๋อครับ
คือในตลาดหุ้นต้องมีทั้งแบบ
ม
ครับ
day trade มี run trend มีเป็น
อา
ค่ะ
แบบเก็งกำไรรายวันอะไรอย่างเงี้ย
พบจริตของตัวเองแล้วนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ใช่เริ่มพบจริตค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วสไตล์การลงทุนเป็นยังไง
ตลอด
ทำไมถึงตัดสินใจมาสมัคร Super Trader Thailand Season 2 ค่ะ
เพราะว่าบีดูโค้ชแต่ละท่านแล้วเนี่ยคือเรา
ครับ
ค่ะ
สนใจเราเหมือนแอบเป็น FC เขาเงียบๆ
ครับครับ
<laughs> ใช่ค่ะเวลาเขาเปิดคอร์สอย่างเงี้ยก็หาโอกาสเข้าไปเรียน
อะฮะ อืม อ๋อครับผม
ซื้อหนังสือมาอ่านอะไรเงี้ยแล้วพอเรารู้สึกว่าเขามีเป็นห้องแล้วเราได้พูดคุยเราได้รู้จักอะไรเงี้ยเราก็จะ
ครับผม
ค่ะ
ได้วิชาให้โค้ชแต่ละท่านได้ถ่ายทอดและคิดว่าห้อง
อืม ค่ะ
Wave Rider เนี่ยเป็นห้องที่เราน่าจะถูกจริตกับเราอะเราพัฒนาจริตเราได้
ครับ แสดงว่าคุณบีเองเป็นแนว Technical หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแนวเทคนิคที่เรา
ใช่ไหมครับ
run trend
อืมส่วนมากส่วนมากถือยาวประมาณสักเท่าไรครับ
ถือยาวมันมีตั้งแต่ไม่มีรายวันนะมีหลักอาทิตย์จนถึงหลักปี
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคือหนึ่งรอบมันไม่ได้จบแค่ 2-3อาทิตย์หรือ1เดือนอะไรเงี้ยืค่ะ
อืม อืม อ ม
มันจะมีบางตัวที่สามารถเล่นได้เป็นปี
เพราะว่า
ค่ะ
การทำงานในส่วนของ MC ของเรากับการลงทุนมีอะไรที่ขัดแย้งกันไหม
อืมคือการลงทุนมันไม่ต้องสวยไม่ต้องแต่งหน้าสวยเออ
อ่า อ่าครับประมาณนั้น
<laughs> เราเคยพยายามที่จะไม่ค่อยรับงานแล้วก็มาเทรดอย่างเดียวแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
เฮ้ยเราไม่สวยอ่ะเราไม่แต่งหน้าเราไม่ค่อยแต่งตัวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
เอ้ยแต่เรายังชอบสวยๆงามๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วการลงทุนคือมันเรียนเรียนเรียนแล้วมันบางทีมันแบบว่ามันมึนอะไรเงี้ยหน้าก็อึนไป
ครับ อ๋อ อ่า ก็เลยต้องแบ่งเวลากัน
ใช่ใช่ต้องแบ่งเวลา
อา
ระหว่างการทำงานและการลงทุนใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
ก็เลยต้อง run trend นั่นเอง
ใช่ค่ะใช่
บรรยากาศในทีมเวฟเป็นยังไงบ้าง
ในทีมเวฟพี่ๆเขาก็จะ
ในปีนี้
มีผู้ช่วยโค้ชมีโค้ชแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะผู้ช่วยโค้ช
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็จะมาแชร์ความรู้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ตามอ่านแล้วที่ดีก็คือเวลา
ค่ะ อา
มีข้อมูลอะไรดีๆอะค่ะ
ครับ
พี่ๆเขาก็จะมาแปะไว้ในโพสต์เราสามารถไล่อ่านได้เราสามารถ
ครับ
save ได้
ค่ะ
มีแบบเป็นไฟล์
อืม
PDF มาแชร์ให้คือไม่มีหมกเม็ดอะไร
อ๋อค่ะก็นี่ก็คือหนึ่ง
ดีน่ารัก
อืม
ในผู้สมัครที่เลือกทีม Wave Rider นะคะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
บีครับขอให้
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
มือโชคดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับคุณหมวยก็สุดท้ายแล้วสามารถท่านผู้ชมนะครับติดตามรายการได้ที่
ค่ะ
www.supertrader.co.th นะครับผมแล้วก็แฟนเพจ Super Trader Thailand นั่นเองครับคุณหมวย
ค่ะก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันนะคะว่าลูกทีมของทีมไหนจะคว้าสุดยอด Super Trader Thailand Season 2 นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้พูดคุยกับ1ทีมเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้มาตามกันต่อนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะหมวยแล้วก็คุณก้องและแขกรับเชิญลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ